คำสาปของประทัดแดง สวัสดีค่ะทุกคน ถ้าคุณกำลังมองหาคำแนะนำในชีวิต หรืออยากรู้เรื่องราวลึกซึ้งจากพลังของโลกวิญญาณ คุณมาถูกที่แล้วค่ะ กดติดตามช่อง เสียงแห่งโลกวิญญาณของเรา แล้วคุณจะได้รับโอกาสดูดวงฟรี เพียงแค่กดไลค์ กดติดตาม แล้วแค่ปักฐานการกดติดตามส่งมาที่ช่องทางการติดต่อของเรา แอล ไอ เอ็น อี หกสี่แปด fax หรือ Expluvia Moon เท่านี้ก็รอรับคำดูดวงฟรีจากเราได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นความรัก การงาน การเงิน หรือโชคลาภ พร้อมช่วยคุณค้นหาคำตอบที่คุณต้องการ อย่ารอช้านะคะ ยิ่งกดเร็ว ยิ่งได้รับสิทธิพิเศษก่อนใคร กดติดตามตอนนี้แล้วมาค้นพบคำตอบจากพลังแห่งจักรวาลไปด้วยกันค่ะ คำสาปของประทัดแดง ในหมู่บ้านเล็กบ้านเล็กที่เงียบสงบ มีบ้านร้างหลังหนึ่งตั้งอยู่ตรงมุมหมู่บ้าน บ้านหลังนี้เคยเป็นที่อยู่ของครอบครัวที่ยากจนมาก ผู้คนในหมู่บ้านมองครอบครัวนั้นด้วยสายตาดูแคลน และหลายคนกล่าวหาว่าพวกเขานำโชคร้ายมาสู่หมู่บ้าน พอตั้งแต่ครอบครัวนั้นย้ายมาอยู่ เศรษฐกิจในหมู่บ้านก็ตกต่ำและเกิดภัยแล้งซ้ำซากเมื่อถึงจุดหนึ่ง ความอคติและความกลัวทำให้ชาวบ้านรวมตัวกันขับไล่ครอบครัวนั้นออกจากหมู่บ้าน ในคืนที่พวกเขาถูกใกล้ไป มีเสียงร้องไห้ของเด็กเล็กดังลั่นจนคนในหมู่บ้านขนลุก หลายคนเล่าว่าหัวหน้าครอบครัวพูดบางสิ่งก่อนจากไป สักวันหนึ่งพวกเจ้าจะต้องเสียใจ หลังจากนั้นไม่นาน บ้านก็ถูกปล่อยร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ บางคนพูดว่าเห็นเงาคนอยู่ในบ้านตอนกลางคืน บางคนก็เล่าว่ามีเสียงเหมือนเด็กกำลังร้องเพลง ในวันตรุษจีนของปีหนึ่ง เด็กชายวัยสิบขวบชื่อทิวได้ประทัดจากพ่อแม่เป็นของขวัญ เขาดีใจมาก และอยากลองจุดประทัดเล่นกับเพื่อนๆ แต่พื้นที่ที่เหมาะสมที่สุดในหมู่บ้านคือบริเวณหน้าบ้านร้างหลังนั้น แม้เพื่อนๆ จะห้ามเพราะกลัวบ้านร้าง แต่ทิวไม่สนใจ เขายืนอยู่ตรงหน้าบ้านและพูดอย่างเยาะเย้ย ไม่มีผีหรอก ถ้ามีจริงออกมาสิ ฉันจะจุดประทัดไล่เอง เมื่อคำพูดนั้นจบลง เขาจุดประทัดลูกแรก ประทัดแดงเสียงดังสนั่น เสียงสะท้อนก้องไปทั่วบ้านร้าง และนั่นคือจุดเริ่มต้นของบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัว ประทัดลูกหนึ่งกระเด็นเข้าไปในบ้านร้างและไปติดกับเศษไม้เก่าๆ ทำให้เกิดเปลวไฟ ทิวกับเพื่อนๆ พยายามดับไฟแต่ไม่สำเร็จ เปลวไฟลุกลามอย่างรวดเร็ว บ้านทั้งหลังถูกเผาวอดจนเหลือเพียงซากเมื่อไฟดับลง ทิวเดินเข้าไปดูใกล้ๆ เขาเห็นบางอย่างที่ทำให้หัวใจเขาแทบหยุดเต้น กลางซากปรักหักพังของบ้าน มีตุ๊กตาไม้ตัวหนึ่งยืนอยู่ มันไม่ได้ไม่แม้แต่น้อย แต่กลับมีรอยสีแดงเหมือนเลือดไหลจากดวงตาของมันทิวรีบวิ่งกลับบ้าน โดยที่ในใจยังไม่ทันคิดว่าเขาได้ปลุกคำสาปขึ้นมาแล้ว คืนนั้นทิวนอนอยู่ในห้อง แต่เขาได้ยินเสียงประทัดดังขึ้น ทั้งที่เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้ว เสียงดังมาจากทิศทางของบ้านร้างที่ถูกเผา และมันไม่ใช่แค่เสียงประทัด แต่ยังมีเสียงหัวเราะแหลมเล็กของเด็กดังสลับกับเสียงประทัดเขาเอาหมอนปิดหู แต่เสียงนั้นกลับดังชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ราวกับมันดังมาจากในห้องของเขาเอง ในคืนถัดมา คนในหมู่บ้านเริ่มได้ยินเสียงประทัดดังจากบริเวณบ้านร้าง แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ที่นั่น บางคนเล่าว่าเห็นเงาของเด็กชายวิ่งเล่นอยู่ในบ้านที่กลายเป็นซาก มีหญิงชราคนหนึ่งที่เคยสนิทกับครอบครัวที่ถูกขับไล่ เธอเล่าว่าคำสาปนี้เกิดขึ้นเพราะความแค้นของเด็กคนนั้น เขาถูกไล่ออกไปทั้งที่ไม่รู้เรื่องอะไรด้วย และตอนนี้เขากลับมาทวงคืนสิ่งที่ถูกพรากไป ไม่กี่วันต่อมา ทิวเริ่มฝันร้ายทุกคืน เขาฝันเห็นเด็กชายในชุดขาดขาดยืนจ้องมองเขา เด็กชายพูดว่าเจ้าทำให้บ้านของข้าถูกเผา ตอนนี้เจ้าต้องชดใช้ร่างของเด็กชายเริ่มคืบคลานเข้ามาหา และทิวรู้สึกเหมือนถูกบีบคอจนหายใจไม่ออกในคืนสุดท้าย ทิวตื่นขึ้นมากลางดึกและพบว่าที่ปลายเตียงของเขามีรอยเท้าเล็กๆสีดำ เหมือนใครบางคนยืนอยู่ตรงนั้น พ่อแม่ของทิวตัดสินใจพาเขาไปขอความช่วยเหลือจากพระในหมู่บ้าน พระท่านแนะนำให้ทำพิธีขอขมาต่อวิญญาณของครอบครัวที่ถูกขับไล่ในวันทำพิธี บริเวณบ้านร้างมีลมพัดแรง เสียงประทัดดังขึ้นเองแม้ไม่มีใครจุด และบางคนเห็นเงาของเด็กชายยืนอยู่กลางลานพิธีหลังจากพิธีจบลง เสียงประทัดและเหตุการณ์ประหลาดในหมู่บ้านก็หายไป แต่มีบางคนกล่าวว่าในทุกคืนวันตรุษจีน เสียงประทัดลึกลับจะดังขึ้นที่บ้านร้าง พร้อมกับเสียงหัวเราะแหลมเล็กของเด็กชายคนนั้น ข้อคิดจากเรื่องนี้ หนึ่ง การกระทำโดยไม่คิดอาจนำไปสู่ผลลัพธ์ที่ไม่คาดฝัน สอง ความแค้นและความอยุติธรรมอาจกลายเป็นพลังที่ไม่สามารถมองข้ามได้ สาม การขอโทษและการไถ่โทษอย่างจริงใจคือหนทางเดียวที่จะปลดปล่อยคำสาป จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องราวหลอนๆ เกี่ยวกับคำสาปของประทัดแดง ที่แฝงไว้ด้วยความแค้นและบทเรียนจากอดีต หวังว่าเรื่องนี้จะให้ข้อคิดและสร้างบรรยากาศชวนขนลุกให้ทุกคนได้สนุกไปกับเรื่องเล่านี้นะคะ ถ้าชอบเรื่องนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆ ในครั้งต่อไปค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ